สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคุณก็ทำได้ by โตนะครับวันนี้ ผม จะมา สอนทำการเปลี่ยนโช๊ครถยนต์นะครับ วิธีง่ายๆครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่คือโช๊คที่ซื้อมาใหม่ที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนแรกครับ นี่ครับ ตามไปดูครับ ถอดยางอะไหล่ออกก่อนครับ เพราะรุ่นนี้จะมี กุญแจล็อกยางอะไหล่ เราต้องไขกุญแจล็อกยางอะไหล่ออกก่อนครับ นี่ครับกุญแจ ล็อกยางอะไหล่ ต่อไปเราก็ไขยางอะไหล่ลงนะครับ ไม่เคยถอดยางอะไหล่สักทีครับ ต้องทำการปิดฝาท้ายก่อนนะครับ ครับเริ่มไปดูนะครับ ต่อตัวขันยางอะไหล่ครับ นี่ครับ ตัวหมุนยางอะไหล่ ที่ถอดยางอะไหล่ก็เพราะว่าจะได้ ง่ายสะดวกต่อการถอด โช้คครับ ยาวเกินครับ เอาออกครับ ไม่เคยลงพื้นเลยครับยางอะไร ตุ่มยังอยู่เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องมาฝากอยู่ข้างๆรถก่อน ครับอันนี้ไขเสร็จแล้วก็ไปวางไว้ข้างๆมันครับ ต่อไปใช้บล็อกครับเบอร์17ครับ ขันโชค ตามมาดูกันเลยนะครับ ทราบว่าเห็นไหมครับ ขวางแล้วก็ เอาออกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ถอด ยางอะไหล่มันจะเข้าลำบากเลยครับอันนี้เราถอดนี่ ไม่มีแม่แรงยกนะครับ เราก็ทำการถอด ออกนะครับ นี่ครับ ถอดตัวเก่าออกแล้วเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนครับ นี่ครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ครับ ใหญ่ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นท่อยางกัน หินไปกระแทก แกนมันนะครับ ก็จะเกิดทำการ เกิดการรั่วซึม บางท่านก็น็อตตัวข้างล่างนี้อาจจะ ไขยากนิดหน่อย เพราะว่าบางทีเศษก้อนหินกระเด็นใส่ เกลียวมันครับ มันทำให้ไขยาก เกลียวมันลบมั่งอะไรมั่งครับ ก็ทำการ ไขอัดเข้าไปครับ ไขให้มันแน่นนะครับ เปลี่ยนโชค บางทีไม่จำเป็นต้อง มีแม่และมีจระเข้หรืออะไรครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโชคแก๊ส หรือ โมโนทูบ โชคกึ่งแก๊สนะครับ มันจะเปลี่ยนยากกว่านี้ต้องเอา แม่แรงยกคัสซีขึ้นครับ แล้วล้อมันจะร่วงลงมา ให้มันได้ตำแหน่งใกล้เคียงกับรูทั้งสองนะครับใส่รูบนก่อนแล้วก็ เอาแม่แรงยกให้มันใกล้เคียงกันครับ เพราะมันจะกดยากมาก ตอนนี้ก็เริ่มจะไขให้แน่นนะครับตึงมือแล้ว ท่านไหนมีบล็อกลมหรืออะไรก็จะสะดวกหน่อยครับ หรือมีก๊อกแก๊ก ก็จะช่วยได้เยอะครับไวครับ พยายามไขให้แน่นนะครับ ก็จัดให้มันสวย นี่ครับเสร็จเป็นหนึ่งข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมข้างต่อไปมารอไว้เลยครับ เราก็จะทำการตัด สายเคเบิลไทออกครับที่มันรัดไม่ให้มัน เลื่อนได้มากครับ ไปอีกข้างนึงนะครับเดี๋ยวไปดูอีกข้างนึงเลยครับ กล้องอาจจะมี หลบนิดหน่อยนะครับ แป๊บสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นว่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก็แล้วกันครับ ทำการถอดเหมือนเก่าครับเหมือนข้างนู้นเลยครับ ถ้าเกิดโหนผิดก็อย่าเพิ่งไปโหนแรงครับ ลองกลับ ด้านอีกทีนึงครับ <laughs> หนุนไว้แล้วหนุนไว้แล้ว เคาะนิดหน่อยครับ เดี๋ยวทำการถอดแหวนออกนะครับ ก็ทำการถอดโชคนะครับ ถอดแหวนเสร็จก็ทำการถอดโชคออก แล้วก็นำโชค คุณยุง ที่เราจะมาเปลี่ยนมาใส่นะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ ลองใช้เหมือนกันครับ เพราะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขา นี่นะครับ เป็นแบบทวินทูบครับ เนื่องจากของใหม่ครับฟิต แน่นครับ ความจริงต้องเอาจระบีครับใส่ก่อนแต่ เนื่องด้วยผมลืมเอาจระบีมาจาก บ้านแม่นะครับ หายไปแล้วครับโทรศัพท์ เนื่องด้วยมีตัวก่อกวนครับ ยุงครับ ขันกันไปให้แน่นนะครับ นี่เนื่องด้วยพื้นที่มันแคบ ก็เลยขันไปทีละนิดครับ เนี่ยเราจะครับ นี่เป็นท่อเลสครับ เรามาไขข้างล่างให้มันแน่นครับ นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนโช๊คเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเก็บยางอะไหล่ แล้วก็ขี่ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเองได้คุณก็ทำได้ by โตครับ คลิปต่อไปจะทำอะไรหรืออยากจะให้ผมทำอะไรกับงาน DIY หรืองานประดิษฐ์งานสร้าง ก็คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ใต้คลิป ขอบคุณครับติดตามชมครั้งต่อไปครับว่าผมจะ ทำอะไรต่อครับ